ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม คลิปนี้นะครับเราพามาดูล็อกกี้ครับ195แรงม้าครับ ในการขึ้นจากทุ่งนานะครับ โอ้มาแรงก็ไม่ได้ เพราะว่า แหนบนี่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับ กับเรื่องแรงกระแทกนะครับผม เนี่ยครับ ก็ซูมไปให้ดูนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ นี่มาแล้ว มาดูว่าเขาขึ้นเนินสุดท้ายนี่จะเป็นยังไงนะครับผม กับล็อกกี้นะครับ 195 แรงม้าครับ 6HE นะครับ เหยียบเท่านั้นนะครับที่จะรอด แสบดากจริงๆ ไปแล้วครับ ลอยลำไปแล้ว